มาฟังตรงนี้ใช่ทำคุกกี้ค่ะ อ่ะเริ่มเลยนะ เรื่อง ดินสอกับยางลบ เฮ้ยมันไม่ใช่อุปกรณ์เรียนที่จะมาขายกันนะ การละครั้งหนึ่ง มีดินสอหนึ่งแท่ง สมมุติว่า ใช้ตัวแทนเจ้านี่ เป็นดินสอ ดินสอตัวเนี้ย เกิดมาโดยที่ว่า ยังไม่มีเพื่อนสักคนเลย เพราะอะไรรู้ไหมหน้าตาเป็นไง โกรธใช่เขาเป็นเด็กนิสัยไม่ดีหน้าตาโมโหโกรธตลอดเวลา เกเรเพื่อนชอบไปที่ไหนก็ชอบขีดเขียนนู่นนี่ไปทั่วเพราะดินสอเกิดมาเพื่อ ถูกต้องเกิดมาเพื่อเขียนเขียนเขียนไปที่ไหนก็เขียนนี่คือนิสัยเกเรเปรียบเสมือนเราอะตัวเราอะถ้าเราเป็นนิสัยเกเรจะมีเพื่อนไหม ไม่มีใช่ไหมแล้ววันหนึ่ง มีนางฟ้าเกิดขึ้นค่ะ นางฟ้าชื่อว่า นางฟ้า ยางลบ อ้าวไปไหนแล้ววะ นางฟ้ายางลบ นะแบ๊วไหม นางฟ้ายางลบ ดินสอก็เริ่มรู้สึกเศร้าโอ้โหทำไมอ่ะทำไมไม่มีใครเล่นกับเราเลยเราผิดตรงไหนเราเป็นยังไงหรอ เศร้า เศร้ายัง เสียใจด้วยร้องไห้ด้วยเพราะอะไรไม่มีเพื่อนใช่ไหม เพราะเขาเกเรถูกเปล่า ไม่มีเพื่อน เกเรวันหนึ่ง น้องดินสอไอ้น้องยางลบมาเจอ สมมติเปรียบกระดานไอ้เนี้ยแปรงลบกระดานเนี่ยเป็นยางลบนะ มาเจอเขา ลองมาเป็นเพื่อนกันดูไหมแต่มีข้อแม้ว่า ต้องปรับปรุงนิสัยตัวเอง โดยไม่เกเร รู้จักมีน้ำใจและช่วยเหลือ การที่เราจะได้สิ่งดีๆตอบแทนเราต้องให้สิ่งดีๆคนอื่นก่อน เอาดิ happy แล้วนี่มีเพื่อนแล้วใช่ไหมมีความสุข เล่นด้วยกันได้ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ นะแล้วเขาก็ อยู่ด้วยกัน นานวันเข้า ตอนนี้ happy ทั้งคู่แล้วเป็นเพื่อนรักกันแล้วเพราะอะไรปรับปรุงนิสัยแล้วไง เป็นเด็กดีแล้ว ยางลบก็คบเพราะอะไรเขาเป็นเด็กดีเป็นคนดีเขาก็คบกัน แต่ยังไงดินสอก็ยังมีนิสัยเดิมคือชอบ ใช่ขีดเขียนแต่มียางลบเป็นเพื่อนจะกลัวทำไมล่ะ ยางลบก็ลบสิคะ ลบทุกอย่างที่ดินสอเขียนไม่ว่าเขาจะเขียนเรื่อง ราวดีๆเรื่องราวไม่ดียางลบก็ลบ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  วันหนึ่ง ดินสอเริ่มรู้สึกว่า เบื่อยางลบจังเลย ทำไมยังคอยตามตลอดเวลาขนาดนี้นะคอยตามเพราะอะไร เพราะว่าดินสอเขียนไงคะ เขียนไปทั่ว นิสัยไม่ดีชอบเขียนที่นั่นที่นี่ ก็เริ่มมีปากเสียงทะเลาะกัน ดินสอก็เริ่มเฮ้ยฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ เธอว่าฉันได้ฉันก็ว่าเธอได้โกรธไหมดินสอก็โกรธสิ น่าโกรธมากเลยเห็นไหมโกรธแต่ยังสวยอยู่ นี่ฉันโกรธแล้ว เธอไม่ต้องมาตามฉันแล้วนะต่อไปเนี้ยฉันจะอยู่อิสระตัวคนเดียว คนเราอยู่คนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ต้องมีเพื่อนใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า เราอยู่บ้านเราก็มีคุณพ่อคุณแม่ แต่เราใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนอยู่กับเพื่อนมากกว่าเพราะฉะนั้นการที่อยู่กับเพื่อนเราก็ต้องใส่ใจเพื่อน ดินสอก็ยังมีนิสัยขีดเขียนทุกที่เหมือนเดิม แต่ คบกันมานานประมาณเป็น10 ปี 20 ปี ใครเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลบ้าง โอ้ แสดงว่าเรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาลเลยใช่ไหม แล้วมีเพื่อนสนิทไหม
มีค่ะ
แล้วเคยทะเลาะกับเพื่อนไหม แล้วเดี๋ยวมาดู ดินสอเริ่มเขียนผิดเขียนถูกเขียนผิดเขียนถูกเริ่มคิดถึงยางลบแล้ว ถ้ายังลบอยู่ก็ดีสินะยังลบจะได้ลบในสิ่งที่เราเขียนผิดผิดถูกถูกแต่คนนี้ ยังลบตอนแรกอ่ะก็ดีใจ จะได้ไม่ต้องไปคอยลบให้ดินสอตัวเองจะได้ไม่ต้องเปื้อน ไม่ต้องเลอะแต่นานๆเข้า ต่างคนก็ต่างคิดถึงกัน คิดถึงเนาะทำไมยังลบ ต้องอยู่ตัวคนเดียวด้วยทั้งที่ยังลบก็เป็นคนดี ดินสอก็เริ่มคิดถึงยังลบแล้ว ต่างคนต่างเริ่มคิดถึงกันแล้วเขาก็มาเลยมาเจอกัน ดินสอก็บอกยังลบว่า ต่อไปเนี้ย เราจะไม่เกเรแล้วนะเราจะเป็นเด็กดีแล้ว ยังลบกลับมาคบเราเป็นเพื่อนเหมือนเดิมได้ไหม ดินสอเราเป็นดินสอเราเป็นยังลบเราจะทำไงดี จะกลับมาคบไหมอ่ะ ถ้าเขากลายเป็นคนดีแล้วอ่ะ จะกลับมาไหมคะ
ค่ะ
จะกลับมาคบ ดินสอไหมดินสอกลายเป็นเด็กดีแล้วนะ ยางลบก็ตกลงตามที่เด็กๆบอกเลยว่า จะกลับมาคบกัน เราจะเป็นเพื่อนรักกันนะ ยางลบ ดินสอฉันก็ขอโทษนะที่เคยว่าเธอ ที่เคยทำไม่ดีใส่เธอต่อไปเนี้ย เรามาเป็นเพื่อนกัน ขอโทษ ขอโทษ และ จำแต่สิ่งดีๆของกันและกันเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรากำลังจะจบป .6 แล้วอีกไม่กี่เดือนเมษาหน้าหนูต้องขึ้นม.1 กันทุกคน ถูกไหมคะ นี่ กลับมารักกันเหมือนเดิมและ กลายเป็นเพื่อนรักกัน ดินสอบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะเขียนแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นคือเหมือนเราจำแต่สิ่งที่ดีๆยางลบก็บอกว่าต่อไปนี้ฉันก็จะลบสิ่งไม่ดีออกไปและ จดจำแต่สิ่งที่ดีคือการให้อภัย ยางลบให้อภัยกับสิ่งที่ดินสอทำผิดพลาดมาดินสอก็จะจดจำแต่สิ่งดีๆก็เหมือนกับเด็กๆคือตอนนี้หนูอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันแต่ต่อไป เราขึ้นม.1 เราจะต้องไปเจอเพื่อนใหม่ถูกไหมคะ เพื่อนใหม่กับเพื่อนเก่าเราอาจจะลืมเขาเพราะว่าเราอาจจะไม่ชอบเขาตอนอยู่ป.6 เราอาจจะ ทะเลาะกันแต่แม่เชื่อว่าพวกเราอะต้องคิดถึง เพราะว่าเราคบกันมาตั้งแต่อนุบาลถูกไหม แล้ววันหนึ่งเราต้องไปเจอเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ก็มาจากไหนก็ไม่รู้ เราก็ยังเข้ากันไม่ได้ คุยกันยังไม่รู้เรื่องหรอก เพราะอะไรต่างคนต่างมาจากที่อื่นก็เหมือนตอนที่เราอยู่อนุบาลนั่นแหละต่างคนต่างมาจากที่อื่นเหมือนกัน แต่ทำไมเราถึงเป็นเพื่อนกันได้เราต้องเปิดใจ สิ่งไหนที่เพื่อนทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีถ้าเราไม่พูดกันตรงๆเราก็ต้องบอกเขา ไม่งั้นเขาไม่รู้หรอกและรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบเราคืออะไรเราก็ต้องปรับปรุงตัวเอง ที่แม่มาก็เพราะว่า มีบางอย่าง มีพลังงานบางอย่าง ไปบอกแม่ว่า เราไม่ค่อยสามัคคีกันถูกไหม เหมือนดินสอยังลบนี่แหละเราต้องให้อภัยและ ถ้าวันนี้หนูเป็นดินสอ ที่ชอบเกเรเพื่อน เราก็เปลี่ยนใหม่ อยากได้อะไรจากเพื่อนล่ะ อยากได้สิ่งดีๆจากเพื่อนใช่ไหม เราก็ต้องมอบสิ่งดีๆ ให้เขาก่อน เหมือนการยิ้ม เรายิ้มให้เขา เรามายิ้มให้คนไม่รู้จักอ่ะ แล้วคนรู้จักยิ้มตอบเรามาเรารู้สึกดีไหม นั่นแหละเหมือนกัน ง่ายๆ ถ้าเราดีกับเขา เขาก็ดีกับเรา แค่นั้นเอง รู้ไหมแจ้ รู้ไหมคะ ถ้าหนูดีกับคนอื่น คนอื่นเขาก็ดีกับหนู เพื่อนก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัย เพื่อนก็ต้องรู้จักที่จะปรับปรุงตัวเอง เรามีเวลาอีกไม่กี่เดือน เราก็จะแยกกันไปแล้ว ชีวิตนี้อาจจะไม่กลับมาเจอกันอีกเลยก็ได้นะ เพราะอะไร บางคนอยู่ต่างจังหวัดถูกไหม ก็ต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัด อาจจะไปโตที่นู่น มีครอบครัวที่นู่น ใครจะไปรู้ แม่เรียนกับเพื่อนตั้งแต่อนุบาล จนทุกวันเนี้ย อนุบาลก็กี่ขวบ 3 ขวบเนาะ จนทุกวันนี้แม่ 31 เชื่อไหมว่ายังคบกันอยู่เลย กี่ปีแล้ว 20 กว่าปี ยังคบกันอยู่เพราะอะไร เพราะเรามีสิ่งดีๆมอบให้กัน เคยทะเลาะกันไหม เคย เคยเลิกคบกันไปพักนึงไหม เคย แต่เราเลือกที่จะลืมมัน วันหนึ่งถ้าเราโตขึ้น เราจะกลับมาย้อนว่า เฮ้ย เรื่องที่ทะเลาะกันมาตอนป.6 แม่งโคตรงี่เง่าเลยว่ะ แม่งแบบ อะไรวะเนี่ย กูคิดได้ไงวะเนี่ย ทะเลาะกันเรื่องนิดเดียวอย่างเงี้ย จริงๆ เพราะฉะนั้นมีเวลาแค่นี้ อย่าคิดว่าเยอะนะ เราต้อง รักกันให้ไว้ มีอะไรคุยกัน อย่านินทากัน อย่าว่าในจุดที่ด้อยกว่า เราก็มีจุดที่ด้อย แต่เพื่อนเลือกที่จะไม่พูดเพราะอะไร เขารักษาน้ำใจเรา แล้วเราจะไม่คิดรักษาน้ำใจเพื่อนหรอ เฮ้ย มึงอ่ะขาเก๋ว่ะ ขาเป๋ว่ะ เพื่อนไม่พูด เพราะอะไร เพื่อนรักษาน้ำใจ แต่ไอคนขาเป๋กลับไปล้อเพื่อนว่า เฮ้ย มึงอ่ะหน้ามึงอ่ะเป็นสิวไม่สวย เพราะอะไร แต่เพื่อนเสียใจไหม เสียใจ แต่เขาเลือกที่ไม่พูด เพราะว่าไอ้คนขาเป๋ ขาเป๋รักษาไม่หาย แต่หน้าเป็นสิวรักษาหายเงี้ย เพื่อนเลือกที่จะไม่พูด เพราะกลัวเพื่อนอีกคนนึงเสียใจ เพราะฉะนั้นเราต้องถนอมน้ำใจ ถนอมความรู้สึกกันไว้ มีเวลาไม่นาน เนี่ย แล้ววันหนึ่ง พอป.6 ปุ๊บเราต้องมานั่งเขียน friendship กันใช่ไหม เราเลือกเขียนแต่เรื่องดีๆ หรือเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ ฉันไม่ชอบเธอนะ เธอนิสัยไม่ดี เขียนไหม ไม่เขียนหรอก เราก็เขียนแต่สิ่งดีๆให้กัน มีเวลาน้อย น้อยจริงๆ เดี๋ยวก็แยกย้ายกันไปหมดแล้ว ปอยก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนใหม่ แอลก็ต้องไปเรียนโรงเรียนใหม่ หนูก็ต้องไปเรียนโรงเรียนใหม่ แจ้ก็ต้องไปเรียนโรงเรียนใหม่ อาจจะไปเรียนโรงเรียนเดียวกัน อาจจะคนละห้องก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหม นั่นแหละ เวลาน้อยลูก แป๊บเดียวป.6 แล้ว เราเพิ่งเห็นกัน เฮ้ย ตัวเล็กๆอนุบาลที่อาจยังส่งขับรถกลับบ้านอยู่เลยใช่ไหม แป๊บเดียวป.6 แล้ว ขาลากพื้นเนี่ยอาจไปส่งไม่ไหวแล้ว เห็นไหม เราโตขึ้น แต่พวกแม่แก่ลง ทุกอย่างมันต้องหายไป คนที่รักเราก็จะหายไปเพราะอะไร เพราะเราท้องแก่ แต่หนูโต หาคนรักง่ายกว่านะลูก หาคนรักอาจจะยาก แต่ให้คนเกลียดเราง่ายมาก จริงๆ รู้ไหมคะ ประธาน โอเค ไม่มีอะไรแล้ว หวังว่า เรา แม่มาวันนี้จะทำให้เด็กๆคุยกันมากขึ้น แล้วไม่มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกัน แจ้ ก็ทำดีกับเพื่อนเยอะๆ ถ้าอยากได้สิ่งดีๆตอบแทน เราเกลียดใคร แล้วเราพยายามที่จะล้างแค้นเขา ทำไมอ่ะ เรากลับคิดถึงเขาเพราะอะไรวะ เราคิดถึงเพื่อจะล้างแค้นไง นั่นแหละ เรากำลังให้ความสำคัญคนคนนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นก็อยากให้รักกันนะ เราแก้พูดเนี่ย เหมือนแม่พูดกับว่านทุกวันเลยรู้ป่ะ ใช้ภาษาเดียวกัน เรียกลูกคำไม่มีมึงกูถามว่านได้ นอกจากว่าเวลาที่ว่านแบบสุดๆจริงๆ ใช่ไหมว่าน สอนนะ ว่านก็โดนสอน ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ เอาทำไมไม่ตั้งใจเรียนล่ะ ทำไมต้องให้เพื่อนอย่างนั้นล่ะ ทำไมต้องให้เพื่อนอย่างนี้ล่ะ ตอนแรกนั่งโต๊ะนี้ ใครนั่งวะ ว่านนั่งเหรอ แล้วทำไมวันนี้แกนั่งอ่ะ ออกมานั่งเฉย ก็ ว่านอ่อนเรื่อง วิชาคณิตเลข ใครที่ช่วยได้ แม่ก็ขอให้ช่วย นิดนึง ว่านเก่งเรื่องอะไร บ้างวะ <laughs> ปอมวาดรูปเก่งใช่ไหม ระบายสีได้ โอเค ช่วยเพื่อนได้ก็ช่วย มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่เข้าใจอะไร อะไรอย่างเงี้ย ว่านก็จะถามแม่ตลอด เรื่องทำนู่นทำนี่กระจุกกระจิกอย่างเงี้ย อ่ะ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป อยากให้มีน้ำใจ อยากให้รักกันป.6 แล้วเนาะ เดี๋ยวก็ไม่ได้เจอกันแล้ว โอเคนะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ ไป